ก่อนจะไปรับชมช่วยกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง WINDREEMOVIES ด้วยนะคะ เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมษาวรเทพอนันต์เด็กน้อยผู้มีความฝันและความมั่นในวันที่เธอได้ก้าวย่างเข้ามาในวังท่านเทียดก็รู้ได้ในทันทีว่าชีวิตนั้นเกิดมาเพื่ออะไรและจะทำอะไรกันแน่ด้วยความตั้งใจจริงอันแรงกล้าเธอได้นำเชือกผูกผมสีแดงที่ปักชื่อเมษาไปผูกไว้ที่ข้อมือของรูปปั้นเจ้าแม่โบแดงพร้อมกับกางแผนความฝันในอนาคตเธอนั้นตั้งใจไปเรียนต่อโทด้านภัณฑารักษ์ที่ต่างประเทศเพื่อกลับมาทำให้วังของท่านเทียดกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ชื่อดังในประเทศไทยให้ได้ขอให้เจ้าแม่โบแดงจงดลบันดาลให้สมหวังกับสิ่งที่ตั้งใจด้วยและแล้ววังท่านเทียดก็ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์จริงๆขึ้นมาของบางชิ้นถูกส่งให้กับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติแต่ก็ยังเหลือสมบัติของท่านเทียดที่ยังมีอีกมากมายเมษารู้สึกเสียดายที่ข้าวของพวกนั้นจะต้องไปอยู่ในโรงเก็บของแบบเหงาๆเมษาเข้าไปดูห้องที่จะจัดการแสดงเสียงพี่เบนเอ่ยทักและพ่อกับแม่ก็มาเซอร์ไพรส์พ่อถามพี่เบนคงจะไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสได้อย่างหายห่วงแล้วนะเพราะเมษาลูกศิษย์ของเขานั้นเตรียมงานแสดงได้ดีเยี่ยมแม่บอกกับเมษาว่าต้องไปงานแต่งลูกชายของท่านชีคงไม่ได้มาวันเปิดงานแสดงในวันพรุ่งนี้ซึ่งเมษาเข้าใจและให้แม่หายห่วงได้เลยเธอเอาอยู่แล้วแม่ก็เดินไปย้ำกับเหล่าทีมงานถึงวันพรุ่งนี้ที่ท่านทูตชิลินจะมาเปิดงานด้วยยังไงทุกอย่างต้องเรียบร้อยห้ามมีอะไรผิดพลาดโดยเด็ดขาดนอกจากเรื่องงานแล้วเมษายังได้ขอพรในเรื่องของความรักเธออยากพบรักแท้ได้มีงานแต่งงานและได้ใส่ชุดเจ้าสาวสวยๆเธอไม่ขออะไรมากขอแค่คนดีความหล่อไม่จำเป็นแล้วเธอก็ได้เจอกับชายหนุ่มคนนั้นแล้วเขามีชื่อว่าพี่ตุลและมีแพลนที่จะแต่งงานกันในเดือนหน้าเสียงนาฬิกาปลุก6 โมงเช้าในวันที่8 เดือน 8 เมษาตื่นขึ้นมามีกิจกรรมให้ทำเยอะเลยเคาะปรับสมดุลพลังจักระทำโยคะดื่มน้ำปั่นและออกไปวิ่งที่สวนสาธารณะเธอเจอกับผู้คนที่ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นลำไทเก๊กเตะตะกร้อแถมยังได้เจอกับน้องวรนุชเสียงโทรศัพท์เรียกเข้าของแม่ดังขึ้นเมษารายงานสิ่งที่ทำแม่ฟังก็ได้แต่ยิ้มและให้เธอดูแลตัวเองดีๆด้วยเมษาออกวิ่งไปตามเส้นทางกลับวังท่านเทียดก็ได้เจอกับมอเตอร์ไซค์หนุ่มสาวที่อุ้มตุ๊กตาหมีสีชมพูตัวใหญ่คู่รัก LGBTQ กอดกันและไรเดอร์ลืมเอาขาตั้งขึ้นทำให้เด็กนักเรียน3คนเอ่ยทักเธอวิ่งจนมาถึงศาลเจ้าแม่โบแดงก็หยุดและไหว้พนักงานที่ชื่อหนิงได้นำพัสดุที่เมษานั้นช็อปในวันที่8 เดือน 8 มาส่งให้ที่ห้องทำงานซึ่งมีหลายกล่องเธอบอกกับหนิงน้องในทีมว่าเย็นนี้หลังจากจบงานแสดงของชินหลินจะพาไปกินหมาล่าหนิงพูดว่าเบื่อหมาล่าขอเป็นโอมากาเสะได้ไหมเมษาอ้าปากเหวอและก็บอกว่าได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวไปร้านประจำที่เธอไป พอจะโทรจอง หนิงก็รีบบอกว่าล้อเล่น แค่หมาล่าก็พอแล้ว เมษาจึงตอบว่าโอเคได้ หนิงถามพี่เมษาว่าชีวิตที่ได้ดั่งใจทั้งหมดเลยนั้น มันมีความรู้สึกยังไง เมษาจึงเล่าถึงวัยเด็กที่ได้ขอพรเจ้าแม่โบแดง และคิดว่าหากได้ตามที่ใจต้องการคงมีความสุขมาก แต่พอโตมาก็ได้รู้ว่าชีวิตที่มีความสุขแบบล้นเหลือนั้นไม่ได้มีอยู่จริง วันวันหนึ่งของคนเรานั้นก็ต้องมีทั้งวันที่ดีและวันที่แย่จริงไหมล่ะ ชีวิตของเราสองคนไม่ได้ต่างกันหรอกนะ เมษาล้อพี่เบนที่ดูแลแฟนก่อนหน้านี้ได้ไม่ดีเท่ากับดูแลของเก่าเลย พี่เบนจึงต่อปากกับเมษา หากลูกน้องทำงานได้ดีเท่าปากก็คงจะดีสินะ เมษาได้แต่โอ้โหแรงมาก ทุกคนในทีมก็ได้แต่เจ็บจี๊ดกับคำพูดของพี่เบน เมษาอวยพรให้การไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสของพี่เบนนั้นราบรื่น พร้อมกับมอบของขวัญ แต่พี่เบนให้เมษาเก็บอาการหน่อย อยากจะเป็นหัวหน้าแทนเขา จนออกนอกหน้า เมษาได้แต่ว้ายไม่จริงเลยนะพี่เบน ในใจของเธอนั้นเจ็บจี๊ดมาก เมื่อเขาจะไป พี่เบนผลักเมษากระเด็น เพราะคำพูดกับการแสดงของเธอนั้นปลอมมาก เขาสั่งทีมงานว่าอย่าลืมที่สอนของเก่าที่ผ่านเวลามานาน ย่อมเปราะบาง และพร้อมแตกสลายได้ตลอดเวลาจงเอาใจใส่ และสังเกตของทุกชิ้นให้ดี เมษาได้รับข้อความจากพี่ตุลแฟนหนุ่มว่าจะมาหาเมษาซ้อมกล่าวเปิดงานมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชิลิน พอเปิดผ้าคลุม หนิงเห็นก็พูดว่าประเทศอะไรกันถึงได้เอาหมูกรอบมาทำเป็นมรดกอันล้ำค่าได้ ทั้งเมษาและพี่เบนต่างก็บอกว่านี่เป็นถึงหินสิริไสลาเลยนะ เปรียบได้กับศาลหลักเมืองกรุงเทพ ทีมงานคนหนึ่งบอกดูยังไงไม่ให้เป็นหมูกรอบ อีกคนก็บอกหากไปผัดกะเพราและโปกไข่ดาวคงแซ่บแท้ เมษาบอกลูกทีมอย่าได้ลบหลู่เชียวนะพี่เบนเอ่ยเล่าถึงหินสิริไสลาที่ผ่านเวลามาหลายร้อยปี จัดว่าเป็นของเก่าแก่ของชินหลินเลยก็ว่าได้ เมษาบอกกับลูกทีมว่างานวันนี้ต้องราบรื่นแน่นอน ชัวร์ท่านทูตชินหลินก็มองหินสิริไสลาพร้อมกับสูดดม พอได้เห็นก็เหมือนได้กลับบ้านไปเหยียบแผ่นดินอีกครั้ง เมษาพาชมผลงานในห้องที่จัดเกี่ยวกับประเทศชินหลิน ท่านทูตเอ่ยชมว่าจัดงานได้ดีเมษาเอ่ยถึงพ่อแม่ที่เดินทางไปชินหลินบ่อยมาก จนเปรียบเหมือนบ้านหลังที่สอง ท่านทูตจึงบอกว่าจะสนับสนุนธุรกิจของวรเทพอนันต์อย่างเต็มที่ เมษายิ้มและถือเป็นเกียรติของวรเทพอนันต์เช่นกัน มีครอบครัวต่างชาติเข้ามายังห้องแสดงผลงานของชินหลิน ทีมงานของเมษารีบไปดึงไอติมออกจากมือของเด็กทำให้เกิดเสียงโวยวายไม่พอใจ เด็กหันไปสนใจแจกันเก่าแก่และจับเขย่า ทีมงานชายห้ามก็ไม่ยอมฟัง เมษาเห็นเด็กไม่ยอมหยุดจึงเดินไปจัดการ แต่กลับโดนล้อว่ายายหัวโต เด็กไม่ยอมให้จับและผลักเมษาจนเดินไปชนแท่นตั้งหินสิริไสลาหล่นลงมาเมษาคิดว่าคงไม่เป็นไรแต่แล้วหินก็แตกเป็นเสี่ยงทูตชิลินโกรธที่ของคู่บ้านคู่เมืองอายุกว่า800ปีต้องมาจบที่นี่พี่เบนออกมารับผิดแต่ทูตชิลินไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วข่าวพิพิธภัณฑ์ก็เป็นข่าวดังอาจทำให้ความสัมพันธ์ของไทยกับชิลินเลวร้ายได้เขาบอกเมษาว่าพ่อของเธอจะกลับมาพรุ่งนี้เพื่อเคลียร์ปัญหาให้เธอมองหินที่แตกหักจะเคลียร์ยังไงหินนั้นประเมินค่าไม่ได้เลยด้วยซ้ำให้ขายสมบัติทั้งตระกูลก็ยังไม่พอใช้ให้กับชิลินเลยพี่เบนให้ทีมงานทุกคนแยกย้ายกลับบ้านไปพักผ่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เมษาถามพี่เบนที่พรุ่งนี้ต้องบินไปเรียนที่ฝรั่งเศสแล้วเขาไม่ไปสถานการณ์เป็นแบบนี้จะให้ทิ้งไปได้ไงพี่ตุลแฟนหนุ่มนำช่อดอกไม้มาให้เมษาเข้าไปสวมกอดแต่พี่ตุลก็เอ่ยขอโทษและบอกเลิกกับเธอทุกคนในทีมตกใจเมษาขอร้องอย่าเพิ่งเลิกกันเลยพี่ตุลให้เหตุผลว่าเธอนั้นไม่ได้ผิดอะไรแต่เป็นเขาเองที่ผิดเธอล้มลงเพราะส้นรองเท้าหักเมษาดื่มเหล้าหนักจนเมาไม้และบ่นว่าวันนี้ช่างเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตเธอไม่เข้าใจทำไมพี่ตุลถึงบอกเลิกกันดูสิส่งไลน์ไปก็ไม่ยอมตอบพี่เบนบ่นจะไปให้ค่าทำไมเมษาเล่าเรื่องที่ไปหาหมอแมะเพื่อกินยาปรับธาตุและหมอยังสอนท่าด้วยนะว่าท่าไหนจะได้ลูกสาวและท่าไหนจะได้ลูกชายพี่เบนถึงกับสำลักเหล้ากันเลยเธอร้องไห้ไม่อยากให้ถึงพรุ่งนี้เลยพอนึกได้ก็วิ่งไปหาเจ้าแม่โบแดงสวดมนต์ขอบคุณก่อนหน้านั้นที่เจ้าแม่เมตตาประทานพรให้เธอสมหวังทุกอย่างแต่วันนี้เป็นเธอเองที่ทำมันพังเธอเมาเข้าไปกอดรูปปั้นเจ้าแม่ขอโอกาสอีกสักครั้งจะไม่ทำพลาดอีกพี่เบนดึงเมษาแต่เธอไม่ยอมยังกอดรัดไม่ยอมปล่อยทำให้รูปปั้นเจ้าแม่โบแดงหล่นลงมานอนข้างกันแถมเธอยังอ้วกพุ่งใส่หน้าเจ้าแม่แบบเต็มคาราเบลอีกเช้าวันใหม่เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นเมษาจับหัวก็รู้สึกแปลกใจที่ไม่ปวดหัวเลยดื่มเหล้าหนักขนาดนั้นทำไมไม่มีอาการแฮงก์ล่ะพอหยิบโทรศัพท์ก็เห็นว่าเป็นวันที่8เดือน8เอ๊ะแค่ฝันเหรอนี่เธอกรี๊ดดีใจเป็นแค่ความฝันไม่ใช่เรื่องจริงเธอออกวิ่งที่สวนสาธารณะตามปกติแต่แล้วก็ต้องเอ๊ะมีคนทักเธอคนลำไทเก๊กเจ็บหลังเจอกับน้องวรนุชเธอเหวอหนักพอรับโทรศัพท์แม่ยังเป็นคำถามที่เคยได้ยินมาแล้วอีกพออยู่ในห้องทำงานหนิงน้องในทีมเข้ามาคำพูดเหมือนเดิมที่เคยได้ยินเธอชวนไปกินหมาล่าหนิงบอกว่าเบื่ออยากกินโอมากาเสะมากกว่าเมษาโอ๊ะเธอบอกว่าได้สิหนิงจึงรีบบอกว่าล้อเล่นแค่หมาล่าก็พอหนิงกำลังจะพูดต่อเธอบอกให้หยุดและพูดแทนหนิงตกใจพี่เมษารู้ได้ไงว่าจะพูดประโยคแบบนั้น พอเจอพี่เบนก็ยังเป็นคำพูดเดียวกับที่เคยได้ยินมาและไลน์พี่ตุลก็เข้ามาเธอได้แต่โอ้จึงรีบไปดูตู้จัดแสดงหินสิริไสลาพี่เบนมาช่วยแตะช่วยขยับก็แข็งแรงดีไม่น่ามีปัญหาอะไรเธอถามย้ำว่าแน่ใจนะพี่เบนจึงบอกตู้แสดงมีกฎหากจะเคลื่อนย้ายก็ต้องเป็นคนของทางชิลินเท่านั้นที่มาทำให้แล้วทูตชิลินก็มางานท่าทางคำพูดเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เพิ่มเติมเป็นเมษาที่ถือไม้กระบองเพื่อปกป้องหินสิริไสลาเท่าชีวิตทุกคนในทีมกับพี่เบนต่างก็คิดว่าเธอนั้นแปลกๆและเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจริงเหมือนเดิมครอบครัวชาวต่างชาติวายร้ายก็เข้ามาเธอไม่รอช้าใช้ไม้กระบองชี้หน้าผากของเด็กและสั่งคนให้พาครอบครัวนี้ออกไปแล้วรถกระเป๋าที่ถูกถุงน้ำแดงที่แขวนอยู่เปิดสวิตช์ทำให้รถเคลื่อนเข้าไปชนตู้หินสิริไสลาไม่นะไม่แล้วหินสิริไสลาก็แตกอยู่ดีพี่เบนออกมารับผิดชอบพี่ตุลมาหาพร้อมกับช่อดอกไม้และบอกเลิกอยู่ดีนี่มันไม่ใช่ความฝันแล้วล่ะเสียงนาฬิกาปลุกเมษาในชุดนอนเหมือนเดิมยังอยู่ในวันที่8เดือน8เป็นครั้งที่3เธอทำทุกอย่างเหมือนเดิมและคิดจะผ่านวันนี้ไปให้ได้จึงอยู่บ้านดื่มกาแฟไม่รับสายแม่และคิดว่าคงเป็นสารในสมองที่สั่งงานผิดหรือเกิดอาเพศพอนาฬิกาเที่ยงคืนก็คิดว่ารอดแล้วเมษาจึงออกไปวิ่งตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเธอวิ่งขึ้นสะพานลอยเป็นจังหวะเดียวกับที่หูฟังมีปัญหาพอถอดออกก็ได้ยินข่าวจากวิทยุหญิงสาวชื่อว่าลลิตาพัฒนนท์ทะเลาะกับแฟนหนุ่มจนพลัดตกแม่น้ำเสียชีวิตเธอยืนมองแสงอาทิตย์ยามเช้าแต่ก็เผลอนั่งแล้วฟุบหลับไปเสียงนาฬิกาปลุกยังคงเป็นวันที่8เดือน8เหมือนเดิมเมษานึกได้ตอนเมาได้อ้วกใส่เจ้าแม่โบแดงจึงนำดอกไม้ไปขอขมาแต่การวนลูปก็ยังอยู่จนถึงครั้งที่8นาฬิกาปลุก888ของพี่เบนหล่นลงมาใส่หัวเขาเมษามาหาพี่เบนเธอหยิบที่ปิดตาของเขาหลังจากนั้นก็พาไปพิสูจน์เธอปิดตาและบอกเหตุการณ์ทุกอย่างได้อย่างแม่นยำพี่เบนทวนสิ่งที่เมษาเล่าให้ฟังว่าเธอนั้นตื่นมาในวันที่8เดือน8มาเป็นเวลา8ครั้งแล้วไม่ว่าจะทำอย่างไรหรือวิธีไหนก็ยังตื่นขึ้นมาในเวลา6โมงเช้าของวันที่8เดือน8เหมือนเดิมสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นี้เป็นเพราะเจ้าแม่ให้พรกลับมาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดหินสิริสายลาต้องไม่แตกพี่ตุลต้องไม่บอกเลิกด้วยใช่ไหมเธอยืนยันว่าใช่เมษาต้องการหาคู่หูมาช่วยทำภารกิจ save หมูกรอบกับพี่ตุลเพราะเธอทำคนเดียวไม่สำเร็จสักทีและแล้วภารกิจ save หมูกรอบก็ได้เริ่มขึ้นครอบครัวชาวต่างชาติเจ้าปัญหามาลูกน้องในทีมอัญเชิญออกจากพิพิธภัณฑ์ทันทีรถกระเป๋าเจ้าปัญหาถูกหนิงนำไปเก็บในล็อกเกอร์อย่างดีเมษาคิดว่ารอดแล้วแต่ก็ไม่เลยเด็กโมโหเตะก้อนหินไปในสนามหญ้าและคนงานตัดหญ้าโดนก้อนหินกระเด็นไปโดนตู้โชว์หินสิริไสลาแตกอยู่ดีภารกิจ save หมูกรอบล้มเหลว พอถึงพี่ตุลเมษาจัดแสดงภาพถ่ายเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำดีๆจัดบอลลูนลอยฟ้าบอกรักแต่ก็โดนบอกเลิกอยู่ดีเมษาคิดแผนฉีกแนวให้คุณฮงขับเครื่องบินมารับเธอไปยังบ้านพักตากอากาศส่วนตัวพี่ตุลคงมาไม่ได้แล้วล่ะพอเห็นเครื่องบินลำใหญ่บนท้องฟ้าไม่วายที่พี่ตุลก็บุกป่าฝ่าดงมาบอกเลิกจนได้จนเมษาท้อใจพี่เบนสรุปว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนนายตุลก็ตามจนเจอและบอกเลิกได้ทุกครั้งส่วนหินสิริไสลาไม่ว่าจะปกป้องด้วยวิธีไหนก็แตกอยู่ดีเมษาคิดว่าเธออาจจะเข้าใจจุดประสงค์ของเจ้าแม่ผิดไปหรือเปล่าเพราะทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเมษารู้สึกว่าพี่เบนนั้นเชื่อทุกอย่างที่เธอเล่าทั้งรับฟังปัญหาแถมยังช่วยเธออีกกลับกันหากเป็นเธอถ้าพี่เบนมาเล่าให้ฟังคงไม่เชื่อและก็ไม่ช่วยพี่เบนบอกเขาไม่ได้คิดซับซ้อนในเมื่อเธอขอร้องให้ช่วยก็ต้องช่วยและคุณหนูนิสัยแปลกๆแบบเธอหากจะเจอเรื่องไม่ปกติเขาก็เข้าใจได้มีลูกตะกร้อกระเด็นมาจะโดนหัวเมษาพี่เบนเอาตัวบังให้ทำให้เธอรู้สึกว่าเขานั้นหล่อมากจนรู้สึกประหม่าเมษาคิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่นี้จะต้องจบลงสักทีเธอจึงไปหาพี่ตุลเพื่อเปิดใจคุยกันแต่กลับเจอพี่ตุลนอกใจอยู่กับคุณเชอรี่คนจัดงานแต่งของเธอเมษาโกรธจนลมออกหูเอาที่สบายใจอยากเลิกก็เลิกเลยเธอกลับมายังห้องจัดแสดงงานชิลินพี่เบนรีบบอกเธอหมูกรอบรอดแล้วทั้งคู่ต่างดีใจแต่ดีใจไม่ทันไรก็เกิดเหตุไม่คาดคิดมีกระรอกกัดสายไฟขาดทำให้โคมไฟที่อยู่บนเพดานตกลงมาใส่ตู้โชว์หินสิริไสลาแตกอีกตามเดิมเมษาเมาหนักไปชี้หน้ารูปปั้นเจ้าแม่ด้วยความโมโหและสั่งให้มาเคลียร์กันพร้อมกับเดินเข้าใส่ที่ทำอยู่เนี่ยทำไปเพื่ออะไรพี่ตุลเจ้าแม่ก็เลือกมาให้เธอจึงถอดแหวนมั่นและปาใส่หน้ารูปปั้นของเจ้าแม่และไม่สนใจอีกแล้วหินสิริสายลามันจะแตกก็ช่างแม่มันเธอไม่ต้องการโอกาสครั้งที่สองอีกต่อไปขอแค่หลุดพ้นจากวันนรกแตก8 เดือน 8ก็พอขอแค่นั้นเลยเธอสติหลุดทั้งปาดอกไม้และคลุ้มคลั่งพี่เบนห้ามเธอก็ไม่ฟังและผลักเขากระเด็นไปโดนรูปปั้นเจ้าแม่หล่นมาทับเขาเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นพี่เบนเมษาตื่นขึ้นมาในเวลา6 โมงเช้าเหมือนกันแต่เพิ่มเติมคือพี่เบนดันจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นได้ทุกอย่างที่เธอเคยพูดกับเขามาแล้วและเธอคิดจะแก้ไขปัญหาเองเขารับของขวัญและถามวันนี้ตุลจะมาบอกเลิกใช่ไหมตอนบ่ายหินสิริไสลาจะแตกใช่ไหมทุกคนในทีมตกใจกันใหญ่รีบตบปากพี่เบนไม่ให้พูดต่อจะเป็นรางร้ายได้เธอได้แต่โอ้ไม่จริงใช่ไหมเมษาว่าพี่เบนจะมาวนลูปกับเธอทำไมเขาจึงบอกก็เลือกไม่ได้นี่นาทำให้เธอรู้สึกผิดที่พี่เบนต้องมาซวยไปด้วยแต่เขากลับดีใจจนออกนอกหน้าเพราะจะได้นอนอ่านหนังสือที่กองมานานจะกดเงินให้เกลี้ยงเพื่อมาซื้อกล่องสุ่มอยากได้ตัว secret มานานแล้วและจะนอนติดเตียงดูซีรีส์ดีใจโว้ย happy มากเมษามองพี่เบนต้องบ้าไปแล้วคิดได้ไง พี่เบนถามเขาไปทำให้ชีวิตเมษาวุ่นวายจนไม่อยากจะยุ่งกับเขาเป็นเพราะอะไรกันแน่เธออ้ำอึ้งไม่อยากบอกว่าพี่เบนเป็นรุ่นพี่ที่เธอเคารพเป็นเหมือนอาจารย์ได้แต่คิดในใจว่าเธอไม่ควรเผลอไปรักพี่เบนไงล่ะพี่เบนอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้เข้ามาวนลูปด้วยเกิดอะไรขึ้นบ้างเธอบอกว่าเขาช่วยปกป้องหินสิริไสลาส่วนเธอก็ปกป้องความรักของเธอจนถึงที่สุดแต่ตอนนี้ไม่ต้องการแล้วเลิกก็เลิกแต่ที่จริงควรจะเป็นเธอบอกเลิกไม่ใช่พี่ตุลที่มาบอกเลิกเธอมันน่าเจ็บใจนักพี่เบนให้ใจเย็นและคิดเสียว่าช่วงที่วนลูปในวันที่8เดือน8อยู่เนี่ยพวกเรามาลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำดีไหมน่าสนุกออกเป็นชีวิตในฝันเลยลองคิดถึงสิ่งที่อยากทำก่อนตายสิแล้วเสียงนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้นในวันที่8เดือน8แต่ครั้งนี้เมษาตื่นขึ้นมาด้วยรอยยิ้มสดใสพี่เบนก็รับนาฬิกาปลุกได้พอดิบพอดีไม่โดนหัวทั้งคู่ออกเดินทางไปยังประเทศต่างๆที่ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน7ชั่วโมงไปยังสถานที่ที่อยากไปเมษามีสิ่งที่อยากทำนั่นก็คือการได้เตะตะกร้อและไปกินอาหารร้านเดิมเพิ่มเติมคือจัดทุกเมนูนี่แหละความฝันของผู้หญิงที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนทั้งคู่พากันไปสักแต่พี่เบนนั้นใจไม่ถึงรอยสักจิ๊ดเดียวสู้เมษาไม่ได้เลยนางเสือสมิงจึงถูกเธอลากเข้าไปสักใหม่หลังจากนั้นก็พากันไปเปลี่ยนลุคเป็นหนุ่มสาวร็อกและถ่ายรูปการวนลูปซ้ำๆทำให้เธอเตะตะกร้อได้เก่งขึ้นจนได้รับเสียงเชียร์เมษาพาพี่เบนไปตัดผมและเปลี่ยนลุคใหม่แล้วไปนั่งเล่นที่สวนสาธารณะมองดูธรรมชาติมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายเขามองข้าวของที่เธอเอามาด้วยในเมื่อเธอบอกว่าเรียบง่ายก็ตามนั้นเลยเมษาถามถึงสิ่งที่พี่เบนอยากทำแต่เขาดันเผลอพูดความในใจการได้อยู่ใกล้กับเธอก็เป็นสิ่งที่เขานั้นอยากทำเมษารู้สึกอึ้งเขาตกใจจึงรีบเปลี่ยนเรื่องพูดว่ามีแคมป์ที่อยากไปและเปิดภาพให้ดูใบหน้าของทั้งคู่เข้าใกล้กันจนทำหัวใจหวั่นไหวและเขินอายพี่ตุลมาตามเดิมเพื่อบอกเลิกแต่ได้เห็นภาพบาดตาก็ต่อว่าเธอที่นอกใจไปคบกับไอ้เนิร์ดเบนได้ไงแบบว่าตาต่ำเสียจริงเมษาบอกหยุดพี่เบนไม่ต้องแล้วเธอก็เข้าไปจัดการเตะเข้าหว่างขาของพี่ตุลเอาให้จุกใช้งานไม่ได้ไปเลยพี่เบนขี่มอเตอร์ไซค์พาเมษาไปเที่ยวทั้งคู่ทำกิจกรรมร่วมกันพอมืดค่ำก็มานั่งดูดาวเขาถามจบทริปนี้แล้วจะทำอะไรต่อดีเมษาคิดจะกลับไปที่พิพิธภัณฑ์เธอมีความสุขที่ได้ดูผู้คนคุยกันและวันธรรมดาเหล่านั้นก็ช่างมีค่าหากเธอกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้คงดีพี่เบนบอกว่าเขาไม่ได้อยากไปเรียนต่อเมืองนอกเมษาให้ปฏิเสธพ่อของเธอไปก็ได้นี่นาเขาจำวันแรกที่เจอกับเมษาได้ดีเธอดูเป็นคนละชั้นแบบเอื้อมไม่ถึงคนในทีมต่างเกรงกันหมดที่รู้ว่าลูกหลานวรเทพอนันต์จะมาทำงานด้วยเมษาลงมานั่งข้างและเอ่ยพอจะเอื้อมถึงหรือยังเขาสงสัยถ้าไม่มีวันที่8เดือน8จะมีวันที่เธอมองเขาในฐานะผู้ชายบ้างไหมเขาโน้มไปจูบปากเธอทั้งคู่จูบกันท่ามกลางหมู่ดาว เมษาไปไหว้เจ้าแม่โบแดงที่ศาลและเข้าใจจุดประสงค์ที่แท้จริงแล้ว เนื้อคู่ของเธอนั้นอยู่แค่เอื้อมนี้เอง เธอยิ้มดีใจและเอ่ยขอบคุณ เสียงตู้แท่นโชว์หินสิริไสลาตกแตกอีกตามเคย ได้แต่เซ็ง ปัญหาที่เกิดขึ้นยังคงอยู่ และเธอจะไม่หนีความจริง ให้คนอื่นต้องมารับเคราะห์แทน และจะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้ ยังไงโลกก็ต้องหมุนต่อสักทีพี่เบนก็หนักใจ ลองมาก็หลายวิธี ภารกิจก็ยังล้มเหลวตลอด ไม่เข้าใจว่าเงื่อนไขอะไรกันที่จะทำให้หลุดจากการวนลูปนี้ไปได้ และอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกนะ เมษาได้ยิน ก็คิดเลยเถิดไปไกล จนทำหน้าแปลกๆ พี่เบนเห็นก็รู้สึกไม่ไว้ใจ แล้วก็ใช่จริงๆ เมษาขอไปบ้านของเขาเพื่อไปเล่นกับแมว แต่จริงๆไม่ใช่ คิดแล้วก็เขินอาย และตีเขาไปหนึ่งป้าบเมษาจัดบรรยากาศให้โรแมนติกสุดๆ ใส่ชุดนอนว่าบิว เธอดื่มเหล้าจนหมดแก้วเพื่อเรียกความกล้ากับตัวเอง เธอรูปใบหน้าพี่เบนและจะถอดเสื้อ เขาหนีและถามจะทำอะไร เธอบอกตอนแรกคิดว่าเจ้าแม่คงอยากให้เธอ move on มาเจอเนื้อคู่ตัวจริง ในเมื่อเราสองคนรักกันแล้ว แต่ทำไมยังติดอยู่ในการวนลูปไม่ผ่านไปวันใหม่สักที หรือเรายังรักกันไม่มากพอเธอวิ่งเข้าจู่โจม เขาให้ใจเย็นและตลกที่ผู้ดีแบบเมษาตอนเด็กๆกินอะไรเข้าไป ในหัวถึงได้มีความคิดแปลกๆ เธอหน้าจ๋อย พี่เบนเห็นก็หักห้ามใจไม่ไหว ถามเธอว่าแน่ใจนะ จะเอาแบบนี้พร้อมแล้วใช่ไหม เธอกอดและบอกว่าเต็มใจ เพราะรักเขา แล้วความอดทนก็หมดลง เขาอุ้มเธอและพาไปที่เตียง แล้วทั้งคู่ก็มีค่ำคืนดีๆร่วมกันพี่เบนกลัวว่าตื่นเช้ามาแล้วเมษาจะหายไป แต่เมษามั่นใจว่าจะตื่นมาพร้อมกัน แต่ก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้ เมษาคิดว่านี่ไม่ใช่พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คงเป็นคำสาปจากนรกที่ทำให้ติดอยู่ในลูป เมษามาในลุคใหม่พร้อมกับไม้ด้ามใหญ่ในมือ และเดินผ่านไม่ทักทายใครสักคนเมษาใช้ไม้ชี้หน้าเจ้าแม่โบแดง หากอยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้ ก็ไม่ต้องอยู่โว้ย เธอฟาดรูปปั้นเจ้าแม่จนแตกหักยับเยิน ทุกคนพากันหนี เธอก็ทุบไม่ยั้ง พี่เบนห้าม เธอก็บ่นที่ไม่สามารถหลุดจากวังวนนรกนี้ได้สักที ขนาดยอมเสียตัวก็แล้ว ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย พี่เบนให้ใจเย็นๆ และค่อยๆคิดกันใหม่ แต่เมษาทนไม่ไหวแล้ว กับการไม่มีอนาคตแบบนี้ พี่เบนถามถึงเรื่องเมื่อคืน เธอบอกจะพูดทำไม ในเมื่อทำไปก็ไม่ได้มีผลอะไร เขาบอกที่เธอทำไปทั้งหมดก็เพื่อจะให้หลุดจากการวนลูปสินะ เมษาไม่คิดจะคุย จึงเดินหนี เมื่อไปถึงห้องจัดแสดง เมษาปัดดอกไม้ของพี่ตุลทิ้ง และเดินไปจัดการเด็กต่างชาติที่ทำตัววุ่นวาย เธอยกแจกันโบราณและปาทิ้งจนแตกกระจาย หยิบทวนโบราณ เดินตรงไปยังตู้โชว์หิน กระแทกตู้ก่อนจะควงหอก จัดการฟันหินสิริสายลาทิ้งเสียพี่เบนบ่นเธอว่ารู้ไหมทำอะไรลงไป แต่เธอไม่แคร์พี่เบนต่อว่าไม่มีใครจำเรื่องราวในวันนี้ได้แต่เป็นเธอเองที่จำได้และก็เขาอีกคนขอร้องละอย่าทำให้ต้องผิดหวังในตัวเธอเลยเมษาร้องไห้ไม่ต่างกับเขาที่ร้องไห้เสียใจที่ต้องพูดแรงๆเมษายื่นมือให้ตำรวจใส่กุญแจและไปสถานีตำรวจเมษาเดินออกจากสถานีตำรวจพอขึ้นสะพานลอยก็ได้ยินข่าวในวิทยุหญิงสาวที่จมหายลงไปในแม่น้ำเธอคือลลิตาพัฒนนท์มีผู้พบเห็นว่าเธอนั้นทะเลาะกับแฟนจนพลัดตกสะพานข่าวต่อไปก็คือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับหินสิริไสลาที่แตกเธอเดินไปยังสะพานข้ามแม่น้ำและคิดจะจบชีวิตมีเสียงโทรศัพท์เรียกเข้าของแม่เธอจึงตัดสินใจรับเสียงแม่บอกว่ากำลังจะกลับมาหาเธอแล้วนะเมษาร้องไห้เสียใจขอโทษที่ทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังแถมยังทำให้เดือดร้อนเธอถามแม่ต้องทำอย่างไรดีกับสมบัติล้ำค่าที่เสียหายไปเธอพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถรักษามันไว้ได้แต่แม่กลับบอกว่าสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่เธอต้องรักษาให้ดีที่สุดก็คือตัวของเธอเสียงของแม่ช่วยดึงสติไม่ให้เธอคิดฆ่าตัวตายเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในวันที่8เดือน8เหมือนเดิมเมษานั่งอยู่ในห้องทำงานเธอหยิบคู่มือติดตั้งตู้โชว์หินสิริสายลาขึ้นมาดูหนิงเดินเข็นรถเข้ามาเหมือนเดิมพร้อมกับคำพูดแบบเดิมพอจับข้อมือหนิงก็ส่งเสียงร้องเจ็บปวดเมษารีบเปิดดูก็เห็นรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเพราะผู้ชายคนนั้นอีกแล้วเมษาได้ฟังก็ขอโทษกี่เช้าแล้วที่หนิงต้องโดนแบบนี้เราเป็นเพื่อนกันแท้ๆทำไมไม่สังเกตให้เห็นเร็วกว่านี้หนิงยิ้มดีใจที่พี่เมษาคิดว่าเธอเป็นเพื่อนหนิงก้มลงหยิบคู่มือติดตั้งตู้โชว์หินสิริไสลาที่หล่นขึ้นมาดูและถามพี่เมษาว่าจำได้หรือเปล่าตอนที่ดูการประกอบตู้โชว์ดูเหมือนว่าทางเฉลินไม่ได้ประกอบขั้นตอนนี้ตามคู่มือเมษานึกถึงน็อตที่เจอหนิงบอกว่าดีที่เจอก่อนไม่งั้นคงเป็นเรื่องใหญ่โตบานปลายแน่ๆเลยเธอขอบคุณหนิงและจะรีบไปบอกฉินหลินให้มาซ่อมตู้เป็นกรณีพิเศษพอจะออกจากห้องทำงานก็เห็นกล่องพัสดุเธอรีบหยิบขึ้นมาดูและถามหนิงว่าชื่อที่หน้ากล่องพัสดุเป็นของใครหนิงร้องอ้าวไหนพี่เมษาบอกว่าเป็นเพื่อนกับหนิงไงนั่นน่ะชื่อของหนิงเองลลิตาพัฒนนท์และเมษาก็นึกถึงข่าวในวิทยุที่แจ้งว่ามีหญิงสาวจมแม่น้ำเสียชีวิตเธอมองหนิงได้แต่อึ้งไปและก็เข้าใจในทันทีว่าคนที่โชคร้ายที่สุดในวันที่8เดือน8ไม่ใช่เธอแต่เป็นหนิงที่ควรจะได้รับโอกาสในการแก้ตัวที่สุดเมษาเลิกนับการวนลูปในวันที่8เดือน8นั้นแล้วแต่ในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เธอเงยหน้าจากเรื่องของตัวเองมาสนใจคนรอบข้างและจะค้นหาความจริงให้ได้เธอไปแถวบ้านหนิงก็เห็นหนิงกำลังทะเลาะกับแฟนหนุ่มอยู่ในซอยผู้ชายจะตบหน้าเมษาร้องเฮ้ยผู้ชายคนนั้นตะคอกใส่หนิงจะไปตายที่ไหนก็ไป เมษาจะเดินเข้าไปหาหนิง พี่เบนมาจับมือไว้เพื่อเคลียร์ เธอบอกว่าเรื่องของเราสองคนไม่ได้สำคัญ เธอเดินตามหาหนิงจนไปเจอบนสะพาน และเรียกไม่ให้กระโดดสะพาน เธอให้หนิงลุกขึ้นสู้ เจอคนไม่ดีก็แค่เลิกกับเขาก็เท่านั้น ทำไมต้องทำร้ายตัวเองแบบนี้ด้วยล่ะ หนิงพูดประชด ชีวิตคนอื่นเขาไม่ได้ง่ายเหมือนคุณหนูแบบพี่เมษาสักหน่อยเมษาเถียงว่าเธอก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกัน อย่าคิดว่าตัวเองดิ้นรนอยู่คนเดียว หนิงจะโดด เมษาจึงดึงมือเอาไว้และให้ลงมา แต่แล้วทั้งคู่ก็พลัดตกลงไปในแม่น้ำด้วยกัน พี่เบนลงไปช่วย เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นตามเดิม เมษารีบไปหาพี่เบนที่สวนสาธารณะ ทั้งคู่โอบกอดกันด้วยความคิดถึง เขาขอโทษที่ช่วยอะไรใครไม่ได้เลย เธอกุมมือและบอกว่าเขานั้นช่วยเธอไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แต่หนิงไม่มีใครช่วยเลย ตอนที่พวกเรามีความสุขอยู่ด้วยกัน หนิงต้องดิ้นรนอยู่ในน้ำมืดๆคนเดียวทุกคืน เราสองคนจะช่วยหนิงได้ไหม เพราะที่ผ่านมาไม่เคยแก้ไขอะไรได้เลยพี่เบนนึกถึงการวนลูปล่าสุดที่หนิงเอ่ยทักเรื่องตู้โชว์หินสิริไสลาก็ยังอยู่ดีทั้งวัน ซึ่งเมษาก็เห็นว่าจริงด้วย เธอกำลังสนใจเรื่องหนิงอยู่เลยลืมไปเลย ถ้างั้นการที่พวกเราสองคนยังวนลูปอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกกำหนดไว้ แต่เป็นเพราะการวนลูปอยู่ในวันที่8เดือน8ทำให้หนิงยังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่โลกกลับมาเป็นปกติพรุ่งนี้พวกเราจะไม่มีหนิงอีกต่อไป เธอคิดได้แล้วว่าเจ้าแม่โบแดงคงอยากให้เธอกับพี่เบนช่วยชีวิตหนิงก็เป็นได้เมษาไปหาหนิงบนสะพานถึงจะโดนห้ามไม่ให้เข้าไปใกล้และขู่จะโดดแต่เธอไม่คิดจะถอยเมษาค่อยๆพูดกับหนิงที่ผ่านมาหนิงทำได้ดีมากและครั้งนี้หนิงก็จะผ่านมันไปได้ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นหนิงร้องไห้และบอกว่ามันไม่เคยเป็นแบบนั้นเลยเธอให้หนิงค่อยๆใช้ชีวิตไปทีละวันด้วยกันดีไหมจนวันหนึ่งที่มองย้อนกลับมาจะรู้สึกว่าโชคดีแค่ไหนที่วันนี้ไม่ตัดสินใจทำมันลงไปเมษาขึ้นไปนั่งข้างๆบนสะพานและจับมือเธอเห็นหนิงเป็นเพื่อนตลอดมาและขอโทษด้วยที่เป็นเพื่อนที่ไม่ดีต่อไปนี้หนิงจะไม่ต้องเผชิญกับเรื่องร้ายๆคนเดียวอีกต่อไปหนิงโอบกอดพี่เมษาแต่แล้วพี่ตุลก็เข้ามาขัดจังหวะเพื่อบอกเลิกเมษาด่าพี่ตุลที่มาได้จังหวะนรกจะเข้ามาช่วยให้ออกห่างจากสะพานแต่ก็ทำให้สองสาวพลัดตกลงแม่น้ำเมษาถูกช่วยเหลือเอาไว้ได้โดยพี่เบนกับกู้ภัยส่วนหนิงก็ได้รับการช่วยเหลือแต่หยุดหายใจเมษาขอร้องหนิงว่าอย่าเป็นอะไรนะแล้วหนิงก็ถูกช่วยเหลือจนฟื้นกลับมาสองสาวร้องไห้กอดกันแน่นกู้ภัยงงว่ารู้ล่วงหน้าได้ไงเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นอีกครั้งเมษาได้ยินเสียงฝนตกและตกใจที่คนนอนข้างกันเป็นพี่เบนเธอดึงหน้าตัวเองและดึงหน้าพี่เบนพอดูโทรศัพท์ก็เห็นเป็นวันที่9เดือน8ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วทั้งคู่ต่างดีใจกอดกันแน่น เมษาช่วยจัดกระเป๋าให้กับพี่เบนเพื่อไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสถึง2 ปี เขาตั้งใจจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อให้สมกับความรักดีๆที่เมษาให้มา เธอรู้สึกเขินอายกับคำพูดของเขา และก็เข้าไปสวมกอดด้านหลัง และให้สร้อยข้อมือกับเขา เพื่อจะได้รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ที่นี่ เขาจะได้ตั้งใจเรียนและไม่วอกแวกไปหาสาวแหม่ม เดี๋ยวเดือนหน้าเธอจะให้คุณฮงไปส่ง เขาหัวเราะชอบใจที่เธอนั้นรวยจนตลก หนิงบอกเมษาว่าเมื่อก่อนก็สงสัยว่าแม่ทนพ่อไปทำไม แต่แล้วชีวิตเธอก็ไม่ต่างกันเลยกับแม่ ตอนนี้หนิงตัดสินใจได้แล้วว่าจะออกจากวังวนความรักกับผู้ชายเฮงซวยคนนี้ให้ได้ เมษาดีใจกับหนิงที่หนิงคิดได้ ส่วนหนิงก็ขอบคุณเมษาที่ช่วยเธอไว้ พี่ตุลมาหาเพื่อขอคืนดี แต่เมษาบอกว่าเราสองคนก็แค่หมดรักกันก็เท่านั้นเอง พร้อมกับคืนแหวนมั่น ในห้องจัดแสดงผลงานชินหลิน เมษาได้เจอกับหญิงแต่งตัวแปลกประหลาดคนหนึ่ง ที่บอกว่ารู้จักกับเธอมาตั้งแต่เด็กๆ และก็ขอบคุณที่เมษาทำให้วังของท่านเทียดกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และคงจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่หวัง เธอก็ได้สมใจทุกอย่างแล้ว เมษารู้สึกขนลุกไปทั้งตัว และรีบวิ่งตามออกไปยังศาลเจ้าแม่โบแดง เชือกผูกผมสีแดงทำให้เธอรู้ได้ในทันทีว่าผู้หญิงที่เห็นในห้องจัดแสดงคือเจ้าแม่โบแดงนั่นเอง